ครับนี่คือจุดชมวิวของภูผาม่าน แขวงคำม่วนสปปลาว <coughs> ซึ่งบรรยากาศในด้านหลังนั้น มีความสวยสดงดงามในเรื่องของแมกไม้ธรรมชาติระบบนิเวศ สวยงามมากๆนะฮะอยู่ข้างทาง ก่อนที่จะเดินทางไปที่บริจาค เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้อง ทางที่ได้รับได้รับอุทกภัยน้ำท่วมในตรงนั้น ก็แวะทานข้าวซะก่อนก่อนที่จะเดินทางไปในจุดนั้น แต่ด้านหลังนี่มีวายที่จะเก็บภาพไปไว้บันทึกจารึกไว้ในการเดินทางในครั้งนี้ แต่เป็นการเดินทางถามพนักงานณสถานที่อย่างนี้บอกว่าประมาณชั่วโมงกว่าๆถึงสองชั่วโมงครึ่ง ในการเดินทางในการชมวิว ในการผาดโผนในเรื่องของความท้าทาย ในเรื่องของการเดินทางในจุดชมวิวภูผ้าม่าน แขวงคำม่วน
ภูผาม่าน
ภูผาม่าน แขวงคำม่วน นะครับในตรงนี้แหละอันนี้ก็คือบรรยากาศในในด้านหลังนี่นะฮะก็เก็บภาพบันทึกจารึกไว้ในการเดินทางในครั้งนี้ จุดชมวิวของภูผาหลวง ภูผาม่าน <laughs> ภูผาม่านที่เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะฮะที่มีหลายๆคนที่เดินทางผ่านมาแถวนี้ แล้วก็มาพัก ดื่มกาแฟหรือว่าเป็นทานน้ำก็ดีไม่ว่าจะเป็นทานข้าวก็ดีจุดชมวิว สิ่งหนึ่งนั้นก็มีลวดสลิงนะฮะลวดสลิง ที่ทาง เจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ได้ ต้อนรับท่านอยู่ในตรงนั้นจุดแรกอันนี้เป็นจุดที่สองของภูผาม่าน ก็มีลวดสลิงและก็อุปกรณ์ในในเรื่องของความเชฟความปลอดภัยในตรงนั้นมั่นใจได้ในการไปเที่ยว ถ้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นโรคหัวใจหรือเป็นโรคหัวใจวายหรือเป็นโรคหัวใจนิดๆแนะนำอย่าขึ้นสลิงเลยเออขอให้เดินตามเท้าแล้วมาชมพื้นแบบธรรมชาติธรรมชาติก็แล้วกัน นะฮะอันนี้คือจุดชมวิวของภูผาม่าน